คือเรื่องมันสืบเนื่องมาจากว่าเราอะได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางครั้งนี้ใน Twitter whatever เพราะมันเป็นรถไฟที่เก่าแก่สายหนึ่งของโลกแล้วเป็นรถไฟที่ยาวที่สุดในโลกก็เลยมีการใช้งานที่แบบหลากหลายมากพอเป็นฤดูหนาวปุ๊บอะบรรยากาศมันจะ สวยมากทั้งหมดเนี้ยก็คือเรื่องที่สมควรจะต้องรู้อะแบบว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องรู้จริงๆเกี่ยวกับการเดินทางทางรถไฟสายทรานไซบีเรียกรณีนี้เราจะมาเล่าแค่ตั๋วรถไฟเท่านั้นเอง สวัสดีครับพบกับช่อง Hardcore Backpacker นะครับคือเรื่องมันสืบเนื่องมาจากว่าเราอะได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางครั้งนี้ใน Twitter แล้วก็แบบมีคนชื่นชอบเป็นอย่างมากคนรีทวิตแบบเป็นหมื่นเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่าให้ฟังว่าอะไรเป็นสิ่งที่ห้ามพลาดในเส้นทางรถไฟสายทรานไซบีเรียก่อนเลยต้องเกริ่นนำก่อนเลยคือว่าทริปนี้เกิดขึ้นตอนปี 2017 ช่วงต้นปีนะครับแล้วก็เดินทางทั้งหมด 59 วันนับตั้งแต่ออกจากประเทศไทยนะครับแต่ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงเพียงแค่ส่วนที่เป็นรถไฟเท่านั้นนะครับโอเค เริ่มต้นจากข้อแรกเส้นทางรถไฟสายทรานไซบีเรียเนี้ยส่วนใหญ่แล้วอ่ะเราก็จะนึกถึงจากปักกิ่งจนถึง Moscow แต่จริงๆแล้วเส้นทางเนี้ยนะครับมันเริ่มจากวลาดิวอสต็อกมันคือเมืองท่าทางทิศตะวันออกที่ใหญ่ที่สุดของประเทศ Russia อยู่ใกล้ๆกับเกาหลีเหนือเส้นทางนั้นนะเมืองนั้นคือเมืองแรกที่จะตรงไปทาง Moscow ต่อไปก็เป็นเส้นทางต่อมาคือเป็นเส้นที่แบบว่านักท่องเที่ยวเป็นที่นิยมกันมากคือปักกิ่งไปถึง Moscow ตรงจุดนี้เราเรียกว่าเส้นทางรถไฟสายทรานมองโกเลียก็คือจากปักกิ่งไปอูลาบันตอประเทศมองโกเลียแล้วก็ไปจบที่ Moscow เหมือนกันข้อที่2เป็นสิ่งที่ต้องรู้อย่างมากเลยคือรถไฟในประเทศ Russia มีแค่1 Time Zone เท่านั้นคือใช้ Time Zone Moscow เพราะว่าประเทศ Russia มันใหญ่มากมีเป็น10 Time Zone เขาก็เลยจัดให้มีแค่1 Time Zone ของทางรถไฟดังนั้นเราอยู่เมืองไหนก็ตามให้เราดูเวลาของ Moscow เป็นหลักอย่าดูเวลาท้องถิ่นในเวลาของประเทศ Russia แต่ถ้าเป็นเมืองจีนหรือว่าเป็นมองโกเลียให้ดูเวลาท้องถิ่นอันเนี้ยห้ามพลาดเด็ดขาดอย่าพลาดเด็ดขาดเพราะว่ามันจะมีผลต่อการที่เราแบบเราจะเบลอไปนั่งรอเวลายิ่งเราอยู่ไกล Moscow เท่าไหร่เวลามันยิ่งห่างเท่านั้นแต่ถ้าเราเดินทางจากฝั่ง Moscow เข้าไปทางไซบีเรียอันเนี้ยว่าเราจะไปผิดเวลาแต่ถ้าเป็นฝั่งไซบีเรียเข้ามา Moscow อ่ะเราจะไปก่อนเวลาดังนั้นจุดเนี้ยห้ามพลาดเด็ดขาดต่อไปเป็นข้อที่3มันคือบรรยากาศบนรถไฟสายทรานไซบีเรียบนโบกี้รถไฟนั่นเองนะครับมันจะมีหลายคลาสมากของรถไฟมีตั้งแต่2เตียง1เตียง4เตียง6เตียงแบบไม่มีกระจกแบบไม่มีกำแพงกั้นก็มีนะครับผู้คนบนนั้นน่ะจะเป็นลักษณะที่แบบเป็นคน Russia เดินทางกันเองมีทั้งเดินทางทำงานเดินทางท่องเที่ยว whatever เพราะมันเป็นรถไฟที่เก่าแก่สายหนึ่งของโลกแล้วเป็นรถไฟที่ยาวที่สุดในโลกก็เลยมีการใช้งานที่แบบหลากหลายมากบรรยากาศของรถไฟตอนที่เราไปเราไปฤดูหนาว พอเป็นฤดูหนาวปุ๊บอะบรรยากาศมันจะ สวยมาก มันจะเป็นแบบ winter มองออกไปแล้วจะเป็นแบบป่าต้นสนสวยๆไปหมดเลย แต่และข้อดีก็คือคนน้อยมาก ต่อไปเป็นเรื่องของโทรศัพท์ เราสามารถใช้โทรศัพท์ได้ครับบนทางรถไฟนี้ แต่ว่าสัญญาณจะขาดหายเมื่อออกจากเมือง มันจะเบามาก มันก็แบบพอใช้ได้ แล้วอีกอันนึงที่อยากจะบอกคือบนรถไฟคือน่าเบื่อมาก ไม่มีความบันเทิงใดๆทั้งสิ้น ไม่มีเสียงเพลง เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ไปเพื่อบันเทิงของส่วนตัวของเราเอง เบื่อแล้วเบื่ออีกอยู่บนรถไฟอะครับ ข้อ 4 ระยะเวลาบนรถไฟ คือเดินทางจากปักกิ่งไปอูลาบานตอใช้เวลาประมาณ 27 ถึง 30 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ขึ้นอยู่กับตม ขึ้นอยู่กับอะไรหลาย ๆ อย่าง มันจะประมาณนี้ ต่อไปจากอูลาบานตอไปเมืองอีคุสใช้เวลาประมาณ 35 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ ขึ้นอยู่กับตมเหมือนกัน ต่อไปเป็นอีคุสไปเมืองคาซาน ตอนนั้นนะเราเดินทางจากอีคุสไปคาซานใช้เวลา 69 ชั่วโมง โดยประมาณ บางคนบางเที่ยวอาจจะเป็น 65 ชั่วโมงก็ได้ หรือว่าอาจจะนานกว่านั้น ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเช่นกัน แต่อันนี้ไม่มีตมแล้ว เพราะเป็นประเทศ Russia แล้วก็ขึ้นอยู่กับขบวนด้วยเหมือนกันนะครับ ต่อไปเป็นจากคาซานไป Moscow ใช้เวลาประมาณ 6 ถึง 8 ชั่วโมง ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเช่นเดียวกันครับ และถ้าใครอยากจะแบบเดินทางต่อไปอีกไปถึงเซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก อันนี้มีแบบรถไฟเร็วกับรถไฟช้าและก็แล้วแต่เลย แต่ถ้าสำหรับคนที่ต้องการเดินทางแบบทรานไซบีเรีย แบบยาวๆไปเลย แบบสุดๆ ไปเลยจากวลาดิวอสต็อกจนถึง Moscow ใช้เวลา 6-7 วัน 1 สัปดาห์ ต่อไปข้อ 5 เราควรมีเวลาเท่าไหร่ในการเที่ยวรถไฟสายทรานไซบีเรีย จากปักกิ่งไปถึง Moscow หรือว่าจากวลาดิวอสต็อกไปถึง Moscow หรือว่าอาจจะบวกเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กไปด้วย ในความคิดของเรานั้น ถ้าใครอยากจะเพียงแค่นั่งรถไฟอ่ะไม่แนะนำเพราะว่ามันไม่มีอะไรมันน่าเบื่อมาก แต่เราต้องควรแวะนะครับ แวะไปตามเมืองต่างๆ ดังนั้นเวลาที่น้อยที่สุดที่ควรจะเป็นไปได้เลยคือ 14 วันขึ้นไปถึงจะ make it happen แบบได้เที่ยวด้วยไม่ได้แค่นั่งรถไฟ นะครับได้แวะตามเมืองเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็อาจจะได้เที่ยว Moscow ยาวๆหน่อยอาจจะได้ไปดูนู่นดูนี่ได้ต้อง 14 วันขึ้นไปครับถึงจะโอเค ต่อไปข้อที่ 6 ฤดูไหนน่าเที่ยว รถไฟสายทรานไซบีเรียนั้นน่ะทุกฤดูเที่ยวได้หมดแล้วแต่เลย ถ้าเป็นฤดูร้อนฤดูใบไม้ผลิจะคนเยอะแล้วจองตั๋วยาก แต่ถ้าเป็นฤดูหนาว คนน้อยอะไรอะไรบางอย่างมันก็ปิด แต่มันก็มีข้อดีอย่างอื่นคือมันสวยแบบฤดูหนาวเลยรับรองว่าคนไทยชอบ เพราะว่าเราจะได้เห็นหิมะแบบจัดจัดเหมือนที่เราเคยไปเห็นมาก่อน อากาศติดลบจัดจัดใส่ถุงเท้าแม่ง 3 ชั้น เสื้อ 4 ชั้น อะไรแบบนั้นเลย และก็ได้ไปดูอะไรแบบแปลกๆ ใหม่ ๆ ไปดูวิถีชีวิตในฤดูหนาวจัดๆแต่ถ้ามีโอกาสเราก็อยากไปฤดูอื่นเหมือนกันนะ ข้อที่ 7 เมืองที่ต้องแวะ เมืองแรกเลยในรถทางรถไฟสายทรานไซบีเรียนะครับ เอาเฉพาะประเทศ Russia ก่อนเลยนะ มีเมืองอีคุสเพราะว่ามันเป็นจุดที่จะพาไปทะเลสาบน้ำแข็ง ต่อไปเป็นเมืองชื่อว่าโนโวซิบิสเป็นเมืองขนาดใหญ่เหมือนกันและอยู่ในไซบีเรีย ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะให้เราไปเที่ยว เช่นโบสถ์อะไรเงี้ยครับ ต่อไปเป็นเมืองชื่อว่าเมืองเยคาเทรินสเบิร์กคือเมืองนี้เป็นเมืองที่แบบมีความพิเศษคือมันเป็นจุดแบ่งระหว่างทวีปยุโรปกับทวีปเอเชียมีหมุดอยู่อะ แล้วก็เป็นเมืองที่พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่2และครอบครัวได้สวรรคตแล้วก็สิ้นพระชนม์กันที่นี่เนื่องจากการลอบสังหารต่อไปอีกเมืองหนึ่งคือเมืองคาซานเมืองคาซานเป็นเมืองที่สวยมากเป็นเมืองแบบว่ามุสลิมของรัสเซียเป็นเมืองที่แบบมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ปัวปังมากมีมัสยิดสวยๆสีฟ้ามีเคมรินมีอะไรหลายๆอย่างที่ควรจะไป แล้วบ้านเมืองมีลักษณะที่แบบว่ายุโรปของแบบรัสเซียมากเมืองนี้ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่เราแนะนำให้แวะนะครับเราขอเลือกมาทั้งหมด4เมืองนะครับจากประสบการณ์จริงๆอ่ะเคยไป2เมืองใน4เมืองนี้แต่จริงๆแล้วมันมีอีกเป็นแบบเป็น10 10เมืองเลยให้แวะแต่เราไม่มีเวลาแต่ถ้ามีเวลาก็อยากจะกลับไปอีกอยากจะแวะให้ครบทุกเมืองเลยแล้วจะมาเล่าให้ฟังข้อที่8คือธรรมชาติที่สมควรจะต้องไปที่สุดนะครับคือ ทะเลสาบน้ำแข็งหรือทะเลสาบไบคานก็คือเดินทางออกจากเมืองอีคุสแต่ตอนฤดูหนาวที่เราไปทะเลสาบเป็นน้ำแข็งสวยมากแบบต้องเดินฝ่าน้ำแข็งไปแล้วก็แบบไปตกปลาโอมุกในน้ำแข็งที่หนาเป็นแบบ10 เมตรแล้วก็ไปตะลุยทุ่งน้ำแข็งเอารถจี๊ปเหยียบน้ำแข็งอย่างเงี้ยอันเนี้ยน่าไปมากแต่ถ้าไปฤดูอื่นนะครับเราจะมีโอกาสเห็นแมวน้ำที่เป็นแมวน้ำจืดที่เดียวในโลกและอยู่ในประเทศรัสเซียแล้วธรรมชาติที่นี่คือดีมากสวยมากแบบในชีวิตที่แบบไม่เคยเห็นทะเลสาบน้ำแข็งมาก่อนมันเป็นครั้งแรกเลยอะเราก็เลยแบบว้าวกับที่นี่มากคือต้องไป is a must ที่ต้องไปแวะในทรานไซบีเรียเลยแต่ถ้าเป็นฤดูร้อนอย่างเงี้ยเราอาจจะนั่งรถไฟที่แบบว่าเลียบไปกับทะเลสาบต่อไปเป็นข้อ 9สำหรับเสบียงนะครับเราไปฤดูหนาวตู้เสบียงอะปิด ดังนั้นเราจะต้องเตรียมเสบียงไปให้เพียงพอกับสิ่งที่เราต้องกินซื้อของขึ้นไปให้เพียงพอแต่ว่ามันมีโอกาสที่จะซื้อได้เหมือนกันในระหว่างทางเพราะว่ารถไฟจอดเขาจะอนุญาตให้เราวิ่งลงไปซื้ออะไรนิดๆหน่อยๆนำตามแบบร้านสะดวกซื้อแต่มันเป็นร้านสะดวกซื้อที่แบบเป็นตู้นะครับแบบว่าตั้งอยู่ในชานชาลาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปจิ้ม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 แล้วก็ซื้อขึ้นไปเลยและบนรถไฟนั้นมีบริการน้ำร้อนให้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลย ดังนั้นถ้าเรามีมาม่าหรือว่ามีของที่ต้องแบบต้องใช้น้ำร้อนอ่ะก็ใช้ได้ แล้วก็มีบริการไมโครเวฟบนรถไฟ แล้วก็อาจจะมีขายของจิปาถะนิดหน่อย อย่างเช่นพวกแบบบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือเป็นขนมเล็กๆน้อยๆก็มีอยู่บ้างนะครับ และก็อีกอันนึงคือห้องน้ำมีทั้งแบบว่าผุดลงไปกับเจนชักโครกดีๆ ก็มีหมดนะครับ ก็โอเคแหละ เราเตรียมทิชชู่ไปตามนั้นข้อที่ 10 เป็นเรื่องของราคา น่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนแบบว่ารอฟังกันอยู่แล้วว่ามันราคาเท่าไหร่เราบอกเลยรถไฟจากปักกิ่งไปอูลาบานตอประเทศมองโกเลีย ราคาประมาณนะครับช่วงที่เราซื้อ 280 ดอลลาร์หรือประมาณ 9,000 กว่าบาท 9,300 ถึง 9,500 ประมาณนี้ เที่ยวเนี้ยแพงที่สุด อันนี้นะครับคือตั๋วรถไฟสายทรานไซบีเรียนะครับแต่เป็นในส่วนของปักกิ่งไปทรานมองโกเลียนะครับอันนี้คือตั๋วรถไฟเนี่ยเขาก็จะมีรายละเอียดมาให้แบบว่า เอกสารนั่นนี่อ่ะ ต่อไปนะครับ เป็นรถไฟจากอูลาบานตอร์ประเทศมองโกเลียไปยังเมืองอีคุส ราคานั้นอยู่ที่ประมาณ 2,900 บาท ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกคลาสแบบไหน แต่เราใช้แบบ 4 ห้องอะมันเลยเหลือประมาณ 2,900 บาท ในเวลานั้นนะ นี่คือตั๋วครับ นี่ถัดไปคือจากเมืองอีคุสไปเมืองคาซานนะครับ เที่ยวเนี้ยจะนานที่สุดเพราะว่าใช้เวลาประมาณ 69 ชั่วโมงเนี้ยก็เลยจะแพงขึ้นมาหน่อยก็เลยอยู่ที่ราคา 1426 รูเบิลหรือประมาณ 4,300 ถึง 4,500 บาทครับ อยู่นี่ ตั๋ว แพงเพราะว่ามันเป็นเงินรูเบิลนะ เพราะมันเป็นหมื่นนะจริงๆมันไม่แพงหรอกมันก็ 4,000 กว่าบาท ถัดไปเป็นรถไฟจากเมืองคาซานไปยัง Moscow นี่ครับ ราคาคือ 840 บาท หรือ 2,059.5 รูเบิล ตอนนั้นน่ะมันไม่มีห้องที่แบบว่า 4 คนแล้วอะต้องนอนรวมเลยแบบว่าทุกอย่าง open หมดเลยแบบเจี้ยวเจ้าเสียงดังเลยอะมันเลยอยู่ราคาเท่านี้นะครับ ต่อไปอันนี้เป็นของแถมอ่ะเพราะว่าอันนี้ไม่ได้อยู่ในทางรถไฟสายทรานไซบีเรียแล้วนะครับ คือการเดินทางจาก Moscow ไปยังเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนะครับ อยู่ที่ 1,999.7 รูเบิลหรือ 800 กว่าบาทนั่นเองนะครับ นี่ตั๋วรถไฟ ทั้งหมดเนี้ยก็คือเรื่องที่สมควรจะต้องรู้อะแบบว่ามันเป็นเรื่องที่ต้องรู้จริงๆ เกี่ยวกับการเดินทางทางรถไฟสายทรานไซบีเรียกรณีนี้เราจะมาเล่าแค่ตั๋วรถไฟเท่านั้นเองนะครับ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็คือว่าคลิปนี้มันพอจะเป็นประโยชน์แหละสำหรับคนที่มีแผนที่จะไปเที่ยวรถไฟสายทรานไซบีเรียว่าอะไรที่ต้องรู้บ้างนะครับ ก็คืออย่างที่เราไปประมาณนี้ เจอกันคลิปหน้าครับ